โอ้ยหมกบวบพี่น้อง ปลูกไว้น้ำคู่ให้คู่นาคุณ แดงเอิมเติมเอิมกำลังเป็นดอก ยามไซพี่น้อง ยามไซยามไซหมานบ่ยามไซมื้อนี้
เฮ็ดพยายามใส่เท่านั้นตัว
หมานหมานหมาน
อ๋อ
โอ้ได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง
บ่แม่นยามมันลง เขาใส่เนาะมาใส่ไว้ซื่อๆ
ที่จริงมันยังบ่ฮอดยามมันฮอดยามมันนี่เต็มไส้อยู่ที่พี่น้องเอ้ยนี่ มองนี่ มองปลาลงพี่น้อง
ยามมันก็ปูหน่อยไปโอ้ได้การเลย ปูหน่อยไปก่อน เลี้ยงปูหน่อยไปมันเลย
โจก ได้หมกพี่น้อง ปลาขาวน้อยงามอยู่
กุ้ง
ทั้งได้กุ้งพร้อมได้ปลาพร้อมพี่น้อง ยอดเลยพี่น้อง
อีกหม่องนึง
ได้หมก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 
บ่ได้ใส่ก็ไปใส่ยามดีตัวบัดนี้
ใส่จากหลังนี่ลุงใส่ลุงมัน
หลังเดียว
มองบรรยากาศพี่น้อง มาหาอยู่หากินมันตรงไห้ตรงนายามใส่ได้มื้อนี่ พี่น้องคุณ บ่อึดนะอยู่ในกินให้นาพุ่นต้นบวบ กำลังเป็นดอกโอ้เป็นหมากแล้วพี่น้องอ้นต้นเอ็นเต้น เป็นหมากแล้วต้นนี้
ได้ปลาใส่
ได้อยู่ได้หมกหน่อยนึงอยู่ หมกบวบกำลังเป็นพี่น้อง อ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ให้อยู่นานอีสานบ่อึดแนวกิน เนาะ ชีวิตอีสานโอ้ยเขียวอุ้มซุ่มงามหูงามตาอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้ใดหนีอั่นความวุ่นวายจากเมืองกรุงก็มาเมืองทงไฮทงนาเนี่ยพี่น้อง
เจ้าขับบ่ขายแพงดอก
ได้กิน
ดินก็ได้ ล็อกละล้าน
สุดยอดเลยพี่น้อง งามงามท่านี้ก็เป็นลำน้ำยาม
ใครอยากมาอยู่มาอยู่เพื่อนไฟฟ้ากับเขามาแล้วเนี่ย ขายล็อกละล้าน หน้าเท่านี้ได้ขายอยู่มาจักร้อยก็ล็อกคนละ บอกมันมาซื้อได้เด้อข้ามเฮ็ดหน้าแล้ว
ปั่นอยู่แล้วพี่น้องผู้ใดอยากมีอันข้อมูลไว้จากเมืองกรุงเพิ่นปั่นให้อยู่ ไร่ละล้านติ
ไร่ละล้าน บ่ล็อกละล้านไหม
<laughs> ลอกละล้าน
ล็อกละล้านไร่หนึ่งก็สี่ล็อก
เอาเว้านัวหัวมวนพี่น้อง
เอารีสอร์ทก็มีได้อสนามบินก็มีอยู่นี่
ครับ
มีเบิดยังวะมีหอนบังแข่งรถ
สนามบินก็มีรีสอร์ทก็มี
อีสี่ตัว
ว่า
ใช่ได้ปลาจากตัว
มันขึ้นดิ
ยามรีบ่นี่ยามใช้ยามรีพี่น้องเอ้ยเอา โทรศัพท์ก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อใหม่เซลฟี่ บ่มีเงินซื้อไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย คนก็ยังมือสั่นมันนี่ มาใหม่พี่น้อง
บอกว่า
ฮะ
เดี๋ยวเราเรื่องหลวงปู่เข้มฟังเอา
เออ
ได้ได้
ไปรุ่น นะหาอยู่หากินไปพี่น้องอีสานบ้านเฮา อีสานนี่มีดีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ลำน้ำยามพี่น้อง
เดี๋ยวผมก็เอาหนังตรงเนี่ยอันนี้น้อยเขาแก๊สเขาขายนี่ก็เบ็ดง่ายมากเลยเรื่องเป็นไส้แบบทุกอย่าง
ตรง ได้หอยพร้อมบ่ลุงวัน
ฮะ
หอยพร้อมบ่ ได้หอยพร้อม ได้หมกอยู่ดิพี่น้อง
ย่ามป่าลงยังมาทายเจละสามสอบคุณ
พี่น้องเดี๋ยว กลับหมองนี้ไว้เด้อผู้ใดเมืองคลิป ป่าลงย่ำเดี๋ยวผมสิมาถ่ายพี่น้อง เอาสอบมาใส่ป่านั่น มอง
สอบปานดิบนสอบปุ๋ยดิ
อันนี้ช่วงนี้ฝนไม่ซื่อๆเดี๋ยวช่วงป่าลง พระเจ้าได้ไปแดกย้อนเลยพี่น้องได้ไปแดกขายไปเลย
ขายปลาแดกก็บ่ได้หลายปีนึงก็4-5 หมื่น
ต้องการประแดกมาสั่งเอาเลย
ครับ
ปีกายได้เงินเท่าไหร่12,000ปีกาย
ขายปลาแดกได้12,000ปีกไอ้นี่ ปลาแดกตอน
ตอนนี้ได้ 50,000กว่าเว้ย
ถังละ800ถังสี ประแดกตอนที่ว่ามันประแดก มั่วดิ แดกตอนอย่างเดียว
ไม่แต่เพี้ยนเอาปลาแต่เพี้ยนพาเครื่องแล้วถ้าเป็นปีกหนึ่งวะ ปลาแล้วทงมันใหญ่
เบิดละตัวเบิดละเมื่อตัวของมัน
นี่เด้ผู้ไทยบ่อื้อเนี่ยยังมา
บ่
เราก็เห็นแบบบ่อื้อ
แต่ตัวบ่ได้เบิ่งหลวงปู่เข้ม ปืนเขาหลายๆคนก็อาจจะบ่ได้เบิ่งเห็นคลิปนี่ลง ลูกศิษย์หลวงปู่เข้มนี่วะ
ไปเลย
หรืออิสราเอลด้วยนี่
บ่
พุ่นนายหน่วยมันกำลังใหญ่
กำลัง
ใต้
เห็นอยู่
ตัวเห็นหินก้อนนี่บ่เฮ้ย
บรรยากาศทุ่งนาบ้านผมพี่น้อง สุดยอด โอ้ยปลาซิวงามเลยวะ ครับสำหรับคลิปมายามไซยามตงนะครับก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นอย่างไรกะผู้ใดมักบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนนะครับร่ำๆรวยๆนะครับ สิ่งอื่นใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับ อย่าลืมติดตามวรพล.อีสานบ้านโนนครับขอขอบคุณทุกซับทุกกำลังใจ สวัสดีครับ